Audio Jungle.
ที่บริเวณลานมะขามหวานหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัย นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดฤดูการท่องเที่ยวแคมเปญเที่ยวเพชรบูรณ์ต้อง หกเจ็ดแปด โดยมีนายเสรีหอมเกษรนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยดรเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ปักหมุดเช็คอินเที่ยวเพชรบูรณ์ต้อง หกเจ็ดแปด ซึ่งภายในงานมีศิลปินกบไมโคร ไทยธนาวุฒิและแสนนากา ร่วมมอบความสุขให้กับคนเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยว แคมเปญเที่ยวเพชรบูรณ์ต้อง หกเจ็ดแปด เป็นการเปิดตัวการนำเสนอข้อมูลการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ในรูปแบบที่กระชับน่าสนใจและครบถ้วนตามสิ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจอยากรู้ได้เป็นอย่างดี จังหวัดเพชรบูรณ์ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายครบถ้วนทั้งธรรมชาติที่สวยสดและวัฒนธรรมอันงดงาม จึงเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยและทุกรสนิยมที่รวมอยู่ในที่เดียวกันหกเจ็ดแปด มาจาก หก ของที่ระลึกต้องซื้อ เจ็ด เมนูอาหารต้องชิม และ แปด แหล่งท่องเที่ยวต้องไป ซึ่งประกอบด้วย หก ของที่ระลึกต้องซื้อ พระและวัตถุมงคล ได้แก่พระพุทธมหาธรรมราชา หลวงพ่อเพชรมีชัย หลวงพ่อใหญ่วัดตาล หลวงพ่อทบ หลวงพ่อเขียน มะขามหวานและผลิตภัณฑ์มะขามหวาน ผลิตภัณฑ์ไร่กำนันจุน ผ้าสิ้น ผ้าทอไทยลม บ้านติ้ว บ้านหวาย ท่ากกแก่ วังบาน ภูผักไส้ เครื่องเบญจรงค์วิเชียรบุรีศรีเทพ เซรามิกบึงสามพัน หัตถกรรมชาวเขาเขาค้อ เข็กน้อย เพชรดำ และทับเบิก เจ็ด เมนูอาหารต้องชิมได้แก่ไก่ย่างวิเชียรบุรี ปลาเผาป่าแดง ลืมกลืนนางั่ว ปิ้งไก่ข้าวเบือบุ่งน้ำเต้า ลาบเป็ดหล่มสัก ขนมเส้นหล่มเก่า ข้าวหลามพญาลืมแกงน้ำหนาว และแปดแหล่งท่องเที่ยวต้องไปได้แก่อารยธรรมพันปีศรีเทพ ชนแดน วังชมพู ประตูสู่เพชรบูรณ์ สิบสี่ จุดสุดประทับใจ เที่ยวในเมืองเพชรบูรณ์ เขาค้อ สวรรค์บนดิน หล่มสัก ดินแดนประวัติศาสตร์ ภูทับเบิก ชมหมอกหนาว ดาวบนดิน หล่มเก่า วัฒนธรรมไทยลม น้ำหนาว มหัศจรรย์ทางธรรมชาติ